และใครจะได้เป็นโอ้ย
เฮ้ยแจง
โอ้
จุ๊บแจงจริงด้วย
สิบสองเปอร์เซ็นต์
เขาปั้นบ้าอะไรสีเงิน
อ้าวแล้วคน
เฮ้ย
ทำไมมันได้แต่สีนี้
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ผมได้แต่สีเดิมวะเนี่ย
ไม่ได้จุ๊บแจงมา Jubjang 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 จุ๊บแจงจุ๊บ
ใครใครไอ้ฟ้า
แก้แค้นแก้แค้นแก้แค้น
ไปเลยฟ้ามาแล้ว
ดูหน้าฉันไว้นะไอ้ปาก
หนีดีกว่า
ทำไมสะใจขนาดนั้นนะ
เป็นมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าไม่ให้เลยโดนจับเลยสักคน
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะ
เฮ้ย
ได้ดิ
ขนาด
พี่ฉ่ำ
ฉันว่าตา
นั้นเลยเหรอ
เกิน
นี้เรานัดกันได้นะเพราะว่าฆาตกรมันกากไงล่ะ
แรงเกิน
จริงจริง
พี่โมพี่โมรีบไป
ฮะ
อีกแค่แปดวิเองนะ
รีบไปฆาตกรมันเห็น มันเห็น
หนูเห็นนะเนี่ยหนูจ้องอยู่แล้วเนี่ยสายตาหนูไม่เคยลดละ
ไม่ ไม่เห็นหรอก
เอาไปขีดเหลืองเชียวนะ
โอ้เขายังไม่ เขายังไม่แอบกันเลยเว้ยไม่ใช่พี่
ไอ้ปามาแล้วพี่แป้ง
โอ้ยเยี่ยม
หนูตรงไปทาง
รู้ แล้วจะทำยังไงคนเดี๋ยวหาไม่เจอ
ฉันเลย
โอ้แต่ปางเห็นเต็มๆเลยนะแป้งวิ่งอยู่เนี่ย
เจ้หนูมาแล้ว สวัสดีจ้าเจ๊แป้งพี่บุญ
ว่าไง
อันแน่สีม่วงสินะ
สีม่วงสีไหนนะ
สีม่วงสีนะด้วยนะ
ไม่เอาดีกว่าเปลี่ยนชื่อดี
เฮ้ยนี่
มันวิ่ง
กว่า
มันวิ่งมัน
ไอ้ปีนไม่
พี่
วิ่ง
ขึ้นปีนไม่
แป้งเร็วๆ
กำลังกำลังพยายามกำลัง
วิ่งไป
สีม่วงสินะ
พยายามจะพยายามอยู่จะพยายามจะพยายามอยู่ว้าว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 เฮ้ยสวัสดีจุ๊บแดง
เอ้ย กลัวไหม
ฉัน
พี่แจงอยู่แถวนี้อ่ะหนูเห็นพี่แจงอ่ะ
ชินแล้ว
หนูเห็นว่าพี่แจงอยู่แถวเนี้ย
เอาจริงวะ จุ๊บแดงตายแน่
พี่อ่ะพี่ตายแน่
หนูเห็นพี่แจงอยู่ตรงนี้จริงๆนะ เนี่ย
จุ๊บแดงตายแน่จุ๊บแด
เยอะโคตร
ง
เยอะ
แต่ไอ้ปลามันวิ่งบนของพี่อยู่นะไม่ใช่ของแจงเลย
มันควงอ่ะ มันควงอ่ะไปแล้วพี่ไปก่อนละ
เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวที่พี่แจงก่อนดีกว่า
อ้าวเรียบร้อย
ทำไมวะแกเกลียดอะไรฉัน
เอาตรงๆนะฉันอยากให้
รู้จัก
Jubjang ลองหาดูบ้างจะได้รู้ว่าการที่
มันเป็นแฟชั่น
คนที่ซ่อนกับคนที่หาเดี๋ยวมันแตกต่างกันยังไงแต่เมื่อกี้ปางวิ่งเร็วมากอ่ะ
เออไม่ปางวิ่งเร็วอ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าสัตว์เลี้ยงอาจจะมีช่วยหรือเปล่า
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้
เอาไม่มีบอก
ส่วนนะ
สินะเอาละครับ
จัดที่บ้าง
และใครจะได้เป็นโอ้ย
โอ้
จุ๊บแจงจริงด้วย
สิบสองเปอร์เซ็นต์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ๋อนี่
อ่าไอ้พวกเราพวกเรามายืนไปยืนลุม Jubjang ดิลุม Jubjang ลุม Jubjang
เอางี้เลยเหรอ
เอาสักกี่วิดีเจ
เออ แกหาไม่ได้หรอกแกหาไม่ได้หรอก Jubjang ก็รีบไปดีกว่า
ไปละ ลุมไปนะลุมไปนะ
ฉันจับจ้องเลยเมื่อกี้ใครพูดอะไรอ่ะพี่แป้งวิ่งขึ้นมาอ่าวิ่งตรงไปเรื่อยๆกันมันจะขึ้นโต๊ะอ๋อโอเคไปฝั่งนั้นใช่ไหมได้สิบวิสุดท้ายเจอกันอุ้ยพี่แป้งปีนขึ้นไปข้างบนอุ้ย
ลาก่อน เออ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีไม่มีคนชื่อปางอยู่แถวนี้
ตุย
ไม่มี
ตุย
เฮ้ย
แอบแล้ว
แอบแล้ว
ยังไม่แอบไม่มี
แอบแล้ว
ไม่มีอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ
โอ้พี่โม่นายสีเดียวกับฉันเลยนะส่วนปลาง หนาวสินะ
จุ๊บแจงเก็บเหรียญอยู่จุ๊บแจงเก็บเหรียญอยู่
แป้งถามอะไรหน่อยเด
ไม่ได้
ว่าไง
เขาปั้นบ้าอะไรสีเงิน
<laughs> อ้าวแล้วฝั่งฝั่งคนสี
อ้าว
อ้าว
ชาโม่สีอะไรทำไมมันอยู่สีเงินแล้วจุ๊บแจงจับได้อ่ะ
นั่นน่ะดิพี่โมไม่จริงไม่ตั้งใจอ่ะ
ไปแล้วครับผมไปแล้
สู้เจะแป้งสู้สู้
วไม่ไหวแล้ ว
สู้เจะแป้งสู้
สู้ไม่ได้แล้ว
ที่เดิม
สมหน้าสมหน้าพี่โมสมหน้าพี่โม เมื่อกี้พี่โมอาจจะไม่ใช่สีนั้นแต่อาจจะเป็นสีออกเขียวฟ้าครามหรือเปล่า
พี่แป้งอยู่แถวนี้สินะ
เออพี่โมอาจจะจำผิดไปเอง
เมื่อกี้พี่แป้งอยู่แถวนี้อ่ะแจงเห็น
เหรอ
บ้านะอยู่อะไรตรงนี้บ้าไม่มีใครเขาอยู่ตรงนี้หรอก
แจงเห็นพี่แป้งอยู่แถวนี้แจงเห็นกับตา
ไม่ไม่จริง
พี่แป้งอยู่บนโต๊ะกินข้าวไอ้ปังอยู่ในไมโครเวฟ
ไม่จริง
โอ้ยมันเห็นได้ไง
เฮ้ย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 
เอ้ย PlayStation ห้ามันสีอะไรนะตะกิด
ฮะ
สีสีน้ำเงินเหรอ
แล้วทำไมมันมันอยู่ในอะไร
เอ๊ะ
ไอ้ยออกมาแล้ว
เฮ้ย
ทำไมมันได้แต่สีนี้
ขอกินหน่อยขอกินหน่อย
ผมได้แต่สีเดิมวะเนี่ย
ไม่ได้จุ๊บแจมาไม่มีทางไม่มีทางไม่มี
งำงำ
อย่างนี้ดีกว่า
<laughs>
พี่แจงไม่มีทางจับพวกเราได้หรอกเพราะพี่แจงอ่ะไม่เก่งขนาดนั้น
เฮ้ยจุ๊บแจงทำไมวิ่งเร็วจังอะ ทำไมวิ่งเร็วจัง
วิ่งเร็วอะไรอ่ะก็วิ่งเท่ากันน่ะก็วิ่งเท่ากันเนี่ยดูดิ
ไม่เท่าไม่เท่าจะโดนอยู่แล้วอะ
มันเร็วกว่าหน่อยนึงมันเร็วกว่าหน่อยนึง
เฮ้ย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 จ้ะเฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ
เหมือนว่าเร็วกว่าน้อยหนึ่ง
มีโดดมีโดดมามีโดดมา
เฮ้ยจ้ะ โดนนะดูจ้ะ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 
สู้
สีอะไรเนี่ยสีอะไรอ้าสีนี้มันไม่มีตรงนี้ด้วยอ้า
โอ้สีดำหาจากไหนวะ
พี่ไม้หนูรู้อยู่ในไมโครเวฟพี่
ไม่ตายเถอะทำยังไงดีมันไม่มีตรงนี
แล้วทำไมแกฆ่า
พี่
้
พี่แป้งไม่ได้อะตัวชนกันขนาด
พี่พี่ไม้
สู้กันสู้กัน
นี้แล้วอะ
ไม่ได้ก็ต้องอย่างนี้
จุ๊บแจงกระโดดไปจุ๊บแจงกระโดดไป
โอ้โหเขาไล่กันเพลินเลยนะตรงนั้นอ่ะเราเริ่มเหงาแล้วเนี่ย
โดดเลย โดดเลยเออโอ้โหโอ้
ยังรอดอยู่น่ะ
เฮ้ยมันโดดย้อยว่ะ
ยังรอดอยู่
พี่แป้งอยู่ตรงนี้สีเขียว
เอ๊ะ
ไปดีกว่า
กระจอก
จุ๊บแจงอย่ามัวแต่ไล่พี่เลยพี่บอกเลยว่าพี่เนี่ยจุ๊บจุ๊บโหดกระโดดฮิวอ้า
เขียวแก
แล้วทำไมแกฆ่าพี่แป้งไม่ได้วะดูดิตัวชิดกัน
โอ้หนูเริ่มเหงาแล้วนะ
มันไล่ยากอ่ะ
อยู่แล้วอะ
ไอ้เนี่ยจะทำยังไง
เอานี่ไงเอาเรียบร้อยเลย
อ่าเรียบร้อย
ไปเลย จุ๊บแจงได้สังหารฉันไปแล้วแต่ฉันยังคงมองดูเพื่อนๆที่กำลังเปลี่ยนสีอย่างโอนิกิริสีเหลือง
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยไทยสีไทยเออเออไทยสีไทยสี
หรือว่าจะเป็นเอ่อ
มีคนอยู่แถวโต๊ะนี่ไหมนะ
คราบตะไคร่น้ำที่อยู่ในจาน
เฮ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
หรือว่าจะเป็นโดนัทที่ไหม้คาไมโครเวฟ
โอ้โหทำไมพูดอย่างนั้นนะอันนี้มันเป็นเจาะจงอ่ะ เราเจาะจงเกินอ่ะอันนี้มาแน่อ่ะหนูรู้เลย
เฮ้ย Jubjang Jubjang ปีน shelf อ่ะ Jubjang ปีน shelf ครับผม
เออ แต่ว่าพี่แจง
โดนัทยังมี
อ้าว
ก็ไม่รู้หรอก
รู
เพื่อความท้าทายไงเราต้องมีการใบ้ฆาตกรด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะหาไม่เจอ
เคเลยทางหาทางมาก
แต่เมื่อกี้
มาดิพี่แจง
เราเห็นคนนึงอยู่
หนูอยู่นี่เองอ่ะ
ข้างบนชั้นแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าแจงรู้สึกว่าตอนแจงเป็นฆาตกรแจงฆ่าได้มากกว่าไอ้ปางแค่นั้นแจงพอใจละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาดิครับ
แสดงว่าปลามันกากมาก
Jubjang ปีนขึ้นไปครับแล้วเจอ
เฮ้ย
แล้วเจอตัวละครอีวาเจเรียนกำลังกระโดดติดเชลฟ์อยู่เขาจะสีอะไรเขาจะสีอะไรนับเวลาถอยหลังครับห้าสี่
จ๊ะเอ๋ รึง เอ้ยพี่กิตทีมแจง
สาม สองหนึ่ง
พี่กิตมาทีม
และแล้วพี่กิตก็เป็นฝ่ายชนะครับผม
เฮ้ ย
โอ้ชามะคุง
เป็นคนสุดท้าย
เฮ้ย
โอ้
แล้ว
อีวาน
ยพี่กิตอีก
เอ้า
อีกแล้ว
แล้ว
ไม่กลับมาวนมาที่ผมแล้วล่ะ
มาทุกคน มาให้ครบ
ว้าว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 เอ้ยคราวนี้หนูอยากลองเป็นของอร่อยดูบ้างว่ะ
โอ้
สวัสดี
ของอร่อยนะของแซ่บๆนะ
เป็นฉันเหรอ
ฮะ
สวัสดี
เป็นฉันเหรอ
ของแซ่บๆเอ้
ไม่ใช่
ฉันรีบไปดีกว่าน
ย
หนูหนูจะลองเป็นของแซ่บดูสักครั้ง
ะ
เป็นฉันอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไปเล่นกับอีวานนานไปตอนนี้ฉันไม่ยอมหาของซ่อนฉันจะตายอยู่แล้วว้าว
ไม่เป็นไรหรอกเจ้เจ๊ต้องอดทนดิเจ๊ทำได้อยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ยี
สวัสด ตรึง
อยู่ข้างพี่ไม้เลยเว้ย
เฮ้ยตรงนี้มันเยอะเกินไปป้าถาม
โอ้โหตรงนี้เป็นดงเลย
พี่
จริง
ตรงนี้เป็นดงเลยเนี่ย
โม
อะไร
ไม่ใครก็ใครที่จะต้องตายในวันนี้
น่าเกลียดมากทุเรศ
นี่มันดงของอร่อยนะจะบอกให้
ตึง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 
เฮ้ย พวกนายอยู่ติดกันแบบนั้นเลยเหรอ
เหมือนนายอ่ะนายของชิ้นเดียวกันเลยน่ะ
แน่นอน
ฉันบอกเลย
ใช่
เฮ้ย
นะ
เฮ้ย
มาทำอะไรกันตรงนี้กันเนี่ยฮะ
<laughs>
อะไรกันตรงนี้
ฆาตกรเขารู้นะซีเกอร์เขารู้นะ
เนี่ยพี่ พี่เห็นเนี่ยไอ้ตุ๊กตาของปาเนี่ยลอยลอยอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย
พี่ก็อย่าพี่ก็อย่าจับดิพี่ก็อย่าสัมผัสดิพี่
มันมันมันเป็นออร่าเรืองแสงเนี่ยเห็นไหม
โหตุ๊กตาไม่ได้ช่วย
พี่ พี่
ไปพี่โม
เลย
เข้าใจไหมอะว่าเออเออเฮ้ยพี่
เราต้องเปลี่ยนที่แล้ว
เอาเอ้ย
ไม่ใช่คนแบบนั้นเปล่า
เอาเอา
เฮ้ย
เหยียบปลาตั้งนาน
พี่โมสิ่งสิ่งนี้มันได้ป่าวะ
ผมสีนี้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันได้ป่ะอันนี้มันได้ป่ะ เอ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ใช่สีอันนี้เป็นแค่อุปกรณ์
เออเจ๊แป้งอะช่วยอยู่บนชั้นดิ
พี่ดูด้วยว่าตัวเองเปลี่ยนสีหรือยัง
ฉันเต็มที่กับทุกอย่างนะฉันบอกเลย
แป้งตรงตรงนั้นมีน้ำเงินอยู่นะ
นั่นไงสีเหลืองอะ
พี่โม
<laughs>
คนบ้าคนผีทะเล
พี่กีดเจ๊แป้งมันเลิกเป็นของอร่อยแล้ว
เอาเหรอ
อ๋อเหรอครับเอาพี่ไม้
ไอ้อย่ามาอย่ามา
tag team ต่อนะขอ tag team ต่อเอ้ย
<laughs>
พี่กินคนร้ายอะ
ยืนจุ่มเลยวะ
อย่าร้ายอย่าร้ายอย่า
สวัสดี
ร้าย
เป็นคนร้าย
ครับ
เกิน
ร้าย
จริงร้ายเกิน
ขอร้อง
เอ๊ะอยู่ตรงอยู่ตรงปลายเอ๊ะอยู่อยู่ตรงด้ามเอ๊ะอยู่ตรงปลาย อ้าว
เอาตะกิดกระโดดพลาดเลย
เออ เฮ้ยโอ้ยทันสีดำอ่ะ
อุ้ยทันว่ะ
ฉิวเฉียดอะเจ๊แป้งโคตรสุด
เฮ้ยเฮ้ย
พี่กิตเขาหนีให้เจ๊แป้งตายใจ
เฮ้ยโห
โอเค
เชื่อปะ
ใช
เฮ้ยเขาบอกเขาเห็นพิกัดใหม่ยังไงล่ะหัวหั
่
<laughs>
วทีวีรีบหนีไป
อะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เขามาแล้ว
สวัสดีครับ
พี่กิตตามจับพี่แจงหน่อยดิพี่แจงเหงาอ่ะ
ส่วนพี่โม่พี่โม่เก็บเหรียญอย่างสบายเลยนะพี่โม่นะ
ไม่ต้องฉันไม่เหงาฉันอยู่ฉันอยู่ได้อย่ามายุ่ง
เอ้ย ไม่ทันแล้วเหรอทำไม
เฮ้ยรอดูพี่ไม้ตัวแตกดีกว่าพี่ไม้ตัวแตกพี่ไม้เอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ไม้มันหนีรอดแล้วพี่ไม้มันหนีรอดแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเขาไล่คนอื่นอยู่วะอย่างนี้ผมสบาย
เฮ้ย
อ๋อสวัสดี พวกนายสบายดีไหม
จุ๊บคิง จุกดิฟ
โคตรท้าทายอ่ะเจ๊แป้งโคตรท้าทายอ่ะ
พี่กิตแต่แจนจะ
น่
ทุกคน
บอกว่าไอ้ปางไม่โดนไล่มาหลายตาแล้วนะพี่ต้องเอาสักหน่อย
า
เออไม่ไล่เลย
แล้วล่ะ
อะไรปังตายไป
เอาตายตายไปแล้วตาย
เออ
เอาพี่ไม้นั่นแหละ
คนแรก
อ้าว
เอาพี่ไม้นั่นแหละตัวดีตัวดีฆ่าบ้านฆ่า มันดูดูนี่เขาเล่นอะไรกันอะ
เล่นอะไรเนี่ย
เล่นอะไรกันอะ
อ่ะ
เฮ้ยต้องมันหายไปตัว
อ้าวสวัสดี
พอดีพอดี
พี่กีด
พี่กีเจ๊แป้งอยู่ต้นขอบโต๊ะพี่แจงอยู่ที่
เฮ้ย
อ้าวพี่โม
ราง
สวยจัง
เฮ้ย
ไอ้จุ๊บแจเขียวเชียว
เหมือนพี่อ่ะพี่นี่คือตัวยังไม่เปลี่ยนสีเลยนะพี่กิตจะถึงแล้วพี่แจง
ไอ้
แป้งโดนแน่
ขี้ยาม
พี่กิตสู้สู้พี่กิตสู้สู้
อยู่ไหนวะ
ดุย
อยู่ไหน
โคตรเนียนเลยเจ๊แป้งอยู่บนหม้อสีชมพูโคตรเนียนอ่ะเอาจริง
ดุย
เออ
ไม่คำถามคือคือหม้ออะไรสีชมพู
เฮ้ย ไอ้
เฮ้ยนี่ไง
ไอ้
มันเปลี่ยนสีพอดีเฮ้ยโห เปลี่ยนสีนี่พอดี
เปลี่ยนสีพอดีแจงต้องเปลี่ยนที่เพราะว่าแจงได้สีซ้ำแจงได้สีซ้ำ
เฮ้ยอีกสิบวิ
เอาวี
โอ้โห
เอ๊ะ
ๆพี่กิตเริ่มเหงื่อแตกแล้วอ่ะเอาดี
เดิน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 เด
เออ
ินเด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 
เฮ้ย
อ่
ิน
ตามไม่ทัน
าพี่แทนใจมากยาฮู
เย้
เย้
โอ้โห
ซุ้มนี่
ลาลาพี่กิจก็สามารถจับได้แค่ soomny vivii เท่านั้น
พวกเดียวกับปางเลยนะ
อ่าฮ่า
ๆโอ้เหมือนโดนไอ้ตัวมาแกล้งอ่ะเอาด
วู้วู้วู้และคน
ี
ทำไม
ต่อไปเฮ้ย
พี่ไม้
ๆพี่ไม้
พี่ไม้ยังไงล่ะฮะ ถึงแม้ว่าตัวนายจะหลากสีแต่พวกนายจับฉันไม่ได้หรอกนะเพราะฉันก็หลากสีเหมือนกัน
ฉันจะ ฉันจะจ้องคนที่มีหู
ฮะฮะ
เฮ้ยเอาหูออกก่อนได้ไหมตอนนี้
ไม่คนที่มี
เฮ้ยนี่สีอะไรอ่ะ
เฮ้ยหนูอยากเป็นของอร่อยมานานละหนูไปเป็นของอร่อยดีกว่า
เป็นฉันใช่ไหมล่ะ
เนาะ
ไม่ใช่
อ่า
อุ้ยแล้วเล่นเล่นมุกเดิมไม่พักกันด้วย
<laughs>
ชอบเลย
แต่
วับ
เฮ้ยเร็วกันจังนะ
เดวอยู่แล้ว
เละ ด่าเลยเหรอพี่ถึงขนาดด่าคนอื่นเลยเหรอเนี่ย
ไอ้ปางทำอะไรที่ขวดซีอิ๊วอ่ะ
พี่แจงทำอะไรที่ คอนเฟกอะ
<laughs>
อะไรจะ
สีเหลืองอะ
เฮ้ยนี่มันแบบว่า
ขนาดนั้นเนี่ย
โอ้โหบอก
ฆ่ากันเองเหรอ
บอกสีด้วย
คอนเฟกสีเหลืองเหมือนโต๊ะอะ
ตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันเห็นพี่ไม้ที่กำลังเก็บเหรียญไปมา
มันมันจะ
และเขาเข้ามาในเอ่อ
<laughs>
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
เห็นด้วย
ตู้เหรอ
ยืนจ่อด้วย
เขาเรียกว่ายืนพอยืนพอยเท้า
ยืนพอยยืนพอย
เอาใช่ใช่เขายืนพอยท้าแต่เขาไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มันถึงเวลาการหนีมา ไอ้ยอย่านะ ฉันต้องซ่อนชั่วคราวฉันต้องซ่อนชั่วคราวก่อน
โอ้ยสีดำเหรอ
ฉันต้องซ่อนชั่วคราวก่อน
<laughs>
เจ๊อย่าทำแบบนี้ดิเจ๊ก็ต้องให้เขาตามแบบตามให้
ไอ้ปางอย่า
เออวิ่ง
สุดสิ
หัวเก็บเหรียญซ่อน
ตามดิ ไอ้ปังไหนวะ
เร็วไอ้ปาง
อะไรไม่อยู่
เฮ้ยมันมีทางออกทางนี้นี่หว่า
ไม่อยู่พี่
มีทางออกทางนี้
มันมีมันมีมันมี
เฮ้ยมีทางออกพอดีเลย
เฮ้ยมีทางออกด้วยเหรอ
ไอเราเอามันติดอะ
อ้าว
อ่าตัน
อ้าว
ทางตันอะ
งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วใช้งานเข้าแล้ว
เฮ้ยหนูเปลี่ยนสีแล้วครับผมเปลี่ยนสีแล้วเนาะ
เวท เฮ้ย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 ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ผมไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปละ
อู้ฉันเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีแล้ว
แววแปะ
ตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันอยู่สีเข้มเข้ม
อุ้ย
อ่าเข้มเข้ม
สินอะไรจ๊ะ
ดำปีอ่ะ มีไม้ตามมาเหรอ
<laughs> เอาให้ได้
โคตรแย่
เอาให้ได้ เอาให้ได้
สเมะใส่ได้ไหมดีกว่า
เฮ้ย
เอาให้ได้
อย่านะถ้านาย
เฮ้ยหนูก็ดำ
ให้ผมจับก่อน
คิดว่า
ปีเหมือนกันนี่
นายจะสามารถที่จะ
ผมขอแค่แตะหลังที่เดียวแตะหลังที่เดียว
ไม่ถ้านายคิดว่านายสามารถที่จะ จะจับตัวฉันได้หรือก็
อ่า
ฉันคือนักสืบจิ๋ว
เห็นไหม มันชิดแล้ว
โค มันยอ
ชิดแล้ว
งว้า ไม่ได้
คิดแล้ว
พี่กีเขาช่วยด้วย
ช่วยด้วยไอ้ปางช่วยจะด้วยไอ้ปาง
หนูจะช่วยเจ๊เองหนูจะช่วยเจ๊เอง
ช่วยด้วยช่วยด้วยไปยังไงก็ได้เดี๋ยว
อืม ไม่จับแล้วไม่แตกเว้ย
เออโดนตัวไม่แตก
ไอ้มาเออ
พวกเราช่วยกัน
ไอ้ช่วยด้วยไอ้ปาง
หนูช่วยอยู่เออเออ
ไอ้ปาง
เอา
อุ้ยงานเข้าแล้วไปไป
เอา Jubjang หนี Jubjang หนี
ตายคาฮอทดอกแฮมเบอร์เกอร์
พี่กิตไป
แฮม
อืม
เราเราไปดูทางฝั่งของเพื่อนๆบ้างนะครับพี่โมนี่โอ้โหโคตรงกเลยครับเก็บเหรียญรัวๆไม่ยอมซ่อนในสี
ซ่อนแล้ว
ส่วนไอ้ปางตอนนี้ เอ่อเหมือนจะโดนเจอตัวแล้วนะครับ
โชคดีปรางปรางจะเป็น
โอ้โหพี่
เป็นคนเดียวอีกแล้วเหร้อ
พี่ไม้บอกโอ สบายๆแค่เดินวนรอบนี้แกก็ตายแล้วล่ะ
สาม
ส่วน Jubjang
สอง
อ่ะฉันยืนตรงนี้แหละ
นี่ทำไมหม้อนี้ไม่มีกับข้าวเลยนะหม้อเขียวนี่
พี่จะพูดทำไมอ่ะ
หนูต้องรอด
เพื่ออะไรอ่ะ
เจ๊แป้งหนูต้องรอดนะ หนูรอดแน่เจ๊
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยในระหว่างที่พี่ไม้กับ
เฮ้ยเฮ้ย
ปางกำลังเอ้ยกำลัง กำลังแดดิ้นกันอยู่นั้นไอ้ปางจุกครับ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ปางพยายามจุก พี่ไม้นี่วิ่งตามแบบติดๆครับผม
เออเออ
แล้วทางขึ้นตรงนี้อาจเป็นจุดจบของปางหรือไม่
ตู้เย็น ตู้เย็นตึงๆตู้เย็นตึง
วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปปางสู้ต่อไป
ได้
ทำไมมันจับแล้วไม่โดน
ได้ได้ได้เลย
ไอ้ฟังยี่สิบวิไอ้ฟังยี่สิบวิยื้อไว้
ไอ้ปางยังมีเวลาเก็บเหรียญด้วย ไอ้ปางยังมีเวลาเก็บเหรียญ
ยังมีเวลามาเก็บเหรียญกัน
ไอ้แล้วพี่โมพี่โมบอกพี่โม
มันหลอก
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่โมซ่อนพอดีเลย
เฮ้ยพี่โม
แล้วคือเขา
วันดีวันดี
เห็นเป้าหมายดีกว่า
ๆเฮ้ย
อย่ายุ่งกับผม
เปลี่ยนเป้าหมายในตอนที่เหลืออีกหกวิเนี่ยนะอ๋อใช่ครับตอนนี้เจออีวา
นั่นเด็
ไม่
เป็น
ไม่ทันแล้วล่ะ
กิ้งก่าเปลี่ยนสีอยู่นี่
โอ้ย
วิ
โอ้ยแล้วเวลาก็หมดลงนะคะผมตาสุดท้ายกันดีกว่าทุกคน
ได้เลย
เฮ้ยชาโม
พี่ชาโม
พี่โมเป็นคนหา
โอเค
เฮ้ยสุดยอดอ่ะพี่ว่าเป็นคน
พี่ชาโม
ดูสิ
หา
ตุง
ว่าเรากลุ่มโจรสลัดผมบางเอางี้ดีกว่าพวกเราพวกเราท้าทายปะ เราอยู่ในที่
ท้าทายแหละ
ยังไง
เดียวกันปะ มา
เอาดิ
ท้าทาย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 ถ้าเกิดว่าโดนนี่คือไปหมดเลยนะ
ดำจริง
เออ
ไม่เราก็อยู่คนละที่
ดำเกิง
พี่โมมาแล้วพี่พี่โมมาแล้ว
อืม
เขามีหมากเลยนะ
ขอคนไม่เล่นนะขอคน
พวกคุณดำ
ขอคนไม่เล่น
ไม่เล่น
ดำสามคนเลยเหรอ
เฮ้ยอย่าพูดดิ ขอคนไม่เล่นแหละพี่หนูก็บอกแล้วว่าขอคนไม่เล่น
โอ้โห
ก็ขอคนไม่เล่นไง
เขามีเวลาเก็บเหรียญอ่ะ
เออ
ระหว่างนี้ผมเก็บเหรียญรอ
โห
อ๋อมี
เรา
เอาละครับ
เก็บเหรียญ
ไปไหนไม่
เวลา
รอ
ได้ด้วยนะ
เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีเอ้ยพี่กิตเปลี่ยนสีพอดี พี่กิตนายท้าทายมากอ่ะนายท้าทายมาก
มีเปลี่ยนสีโชว์
เจ๊แป้งเดี๋ยวเราออกขวาเลยนะ
จุ๊บแจงจุ๊บแจงนายเดินวนนะนายเดินวนนะ
เดี๋ยวออกขวาเจ๊แป้งออกขวา
ไม่ไปแล้วดีกว่าไปแล้วดีกว่า
เร็วเจ๊แป้งออกขวาเร็ว
โอเคโอเคโอเค
ก็ไปแล้วก็ไปแล้ว
พี่กิตมองพี่ไม้พี่โมมองพี่ไม้พี่ไม้ระวังหลังพี่แป้งไอ้ปางข้างหลังไอ้ปาง
ระวัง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 
อืม
เรายังคง
เก็บเหรียญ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 
เรายังคงเป็นดำเกิงอยู่
ฉันเป็นชมพูเป็นแหลน
เอาล่ะครับน้องปางพยายามที่จะใช้
เฮ้ย รอดได้ไง
ช่วงเวลาแห่งการจุกส์กับพี่โมแต่ว่าดูเหมือนว่าจะคลาดสายตาไปแล้วนะครับผมพี่ไม้เราไม่รอดนะน้องตรงเนี้ยพี่ไม้พี่ไม้
ใช่ครับ รอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าฉันบอกนายแล้วฉัน
<laughs>
แอ
เตือนนายแล้วฉันเตือนนายแล้วเพื่อน
สีเหลือง สีเหลืองนี่รวมเหรียญด้วยไหมอ่ะถ้าหนูเอาหน้าไปจุ่มเหรียญนี่คือหนูได้สีเหลืองได้ไหมอ่ะ
ไม
ไม่ได้
่
อ้อเซ็งเลยนะ
ไม่ได้ปั งว้าว
แต่ต้องเปลี่ยนที่จะอยู่ใกล้กันไม่ได้อย่าลืมนะห้ามอยู่ใกล้กันห้ามอยู่ใกล้
ไม่เลย
โอ้ไม่
กัน
พี่โม
ใกล้เลยเนี่ย พี่โม่หนูบ้านของหนูให้
พี่โมเชื่อหนูพี่โมเชื่อใจหนูอ้าวไอ้มันไม่เข้าสีนั้นมันไม่เข้าสีนั้น
เอามาเลยเจ๊เอามา
ไอ้ไอ้ช้อนไม่รักดีไอ้ช้อนไม่รักดี ไอ้ช้อนไม่รักดี
ทำไมแตะมันไม่ได้อะทีวะเนี่ย
อย่าอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาใกล้ฉันเจ้าห่วงฆาตกรตัวน้อยเอ๊ะ
<laughs> <laughs> สัตว์กรจะน้อย
<laughs> นี่ว่ามันวนนะทุกคน
พี่โม่ก็ให้เขาใช้ชีวิตบ้างเหอะเออพี่
อืม
ไม่เป็นไรถ้านายอยากท้าทายกับฉันแล้วก็ฉันจะใช้เคล็ดลับของการซื้อที่ดีที่สุด
กิตอะไรเงี้ยไม่โดนจับอ่ะ
พี่แป้งวิ
<laughs> ไป
แจงสู้
่ง
ก่อนล่ะเพื่อนลาก่อนดูฮู
ไปไหน
ฉันบอกให้เลยสีต่อไปของฉันสีแดงนี่ฉันท้าทายขนาดไหน เฮ้ย
แล้วทำไมมัน
ท้าทายสุด
ไม่ได้
เฮ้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 
อุ้ยล่วง
เออหนูไม่เจอสีของหนูด้วยซ้ำอ่ะ
แป้งมันอยู่ขวด มะเขือเทศ
ไอ้ปางสีเขียวแน่ไอ้ปางสีเขียวนม
พี่ไหม นายมันปากดีจริงๆ
หาไม่เจอ
ฉันเบื่อคนเซนส์ดีอย่างนายจริงๆเลยนะ
พี่กิตพี่กิตขึ้นมาเร็ว
ฉันเป็นผีฉันก็บอกได้
ๆฮะ
เจ็ดหก ห้า สี่
พี่โมไม่ต้องมองก็ได้มั้งเรื่องแบบเนี้ย
สาม สอง หนึ่งยี่ปี
เฮ้ยสีดำ
พี่โมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วครับตอนนี้เขาไปที่โต๊ะอาหารแล้วดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าปรางอยู่ที่ไหนแต่เขายังคงงกที่จะเก็บเหรียญอยู่สามสิบวิสุดท้ายครับผมปรางพยายามเดินวนรอบคอนเฟลกนั้น
ผมผมเก็บเผื่อตาหน้า
เฮ้ย
พี่แป้งทำอะไรแถวห้องครัว
ไม่เอา นั่นน่ะดิไม่
เอ่อกำลังยืนมอง
ไม่ซ่อนด้วยอะเร็วมาก
ไม่ซ่อน เขาเรียกว่าเป็นคนที่เอ่อแอบมองอย่างเปิดเผย
อันนี้คือเพลงอินเดียต้องเข้าแล้วนะ ดีดูระดีดูระดี
<laughs>
อืม
ดู ดีดูระดีดู
พี่กิตตอนนี้ครับสีของเขาพี่กิตสีอะไรสีเหลืองปะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคือกูวิ่งแซงแล้วกูยังไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่พี่สีเขียว
อะไรอะ
พี่กิตกำลังหา
พี่ไม่โดนไง
วิ่งแซงแล้วนะ
พี่ไม่โดน
พี่โมกำลังดูอยู่ครับว่าใครจะเป็นเหยื่อคนต่อไป เหมือนว่าจะเป็นฉัน
ไม่ทันแล้ว
เย้
โอ้โห
แต่เวลาหมดซะก่อนเย้
โอ้โห
วู้
ตังค์ฉันพอซื้อสุ่มไข่แล้วด้วยฉันขอสุ่มไข่แป๊บ
ได้ดิ
สุดยอ
โอ้โห
ด และนี่ก็คือการ
ได้อะไรอ่ะ
หมากาก
ซ่อนแอบที่เรียกได้ว่าต้องซ่อนแอบตามสีนะคะ ก่อนหน้านี้เรากินอาหารตามสีไปแล้วใช่ไหมเล่นซ่อนแอบตามสีก็สนุกดีเหมือนกันนะทุกคน
ได้
ใช
อืม
แล้ว
โอ่้
เอาล่ะโอเคค่ะเพื่อนๆและถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าตาต่อไปเนี่ยใครจะเป็นคนหา
พี่แป้งพี่แป้งพี่แป้ง
ใคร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 เฮ้ยฉัน
พี่แป้ง
จะจะจับเพื่อนรักของฉัน หวัดดีจูบี
เฮ้ยเจ้าบินมาตรงนี้ทำไมไม่เอาไม่เอาไม่เอา
หวัดดีไมกี้ นายก็เพื่อนรักของฉันเหมือนกันนะเพื่อนเอ้ยมาเลยมาเลยมาเล
moonwalk เลยเนี่ยอ่ะ moonwalk
ย
Moonwalk มี moonwalk มี moonwalk
เฮ้ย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 ไปไหนแล้ว
เขาเต้นกันเหรอ
ข้าสายตาข้าสายตาเฮ้ยจะเฮิ
ทัน
บจะเฮิ
สวัสดี
บจะเฮิบจะเฮิบยูฮู
มีคนแตก
พี่ไม้แพ้ พี่ไม้แพ้
อ่า
ฉันเป็นผู้ชนะ
คือจากที่โรงเรียนคือชนะเลย
บ๊ายบา
เอา
ย
ชนะไวจัง
บ๊ายบาย